นี่มันหนังชัดๆเปิดวาร์ปแชมป์โลกหญิงผู้แปรพักตร์กำปั้นเกาหลีใต้ผู้เกิดที่เปียงยาง พาไปรู้จักกับนักมวยหญิงดีกรีแชมป์โลกชาวเกาหลีใต้ที่มีประวัติน่าสนใจสุดๆ เมื่อเธอเป็นชาวเกาหลีเหนือโดยกำเนิดก่อนหลบหนีมาโด่งดังที่แดนใต้อย่างทุกวันนี้ ชเว ฮยอน-มีเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปัจจุบันอายุย่าง สามสิบสาม ปีมีดีกรีแชมป์โลก สอง รุ่นโดยครองตำแหน่งแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทหญิงของ ดับเบิลยู บี เอ ตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันยี่สิบสาม และก่อนหน้านี้เป็นแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทหญิง ดับเบิลยู บี เอ ตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสาม ประวัติของเธอน่าสนใจตรงที่คุณพ่อของเธอเป็นระดับชนชั้นปกครองในประเทศเกาหลีเหนือแต่ตัดสินใจพากันอพยพทั้งครอบครัวผ่านชายแดนจีนเข้าสู่เวียดนามเมื่อปี สองพันสี่ ก่อนเข้าสู่เกาหลีใต้และแปรพักตร์โดยสมบูรณ์เมื่อปี สองพันหก ขณะที่เธอมีอายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น นับตั้งแต่ชเว ฮยอน-มีได้สัญชาติเกาหลีใต้เธอก็เดินหน้าเอาดีทางด้านชกมวยทันทีก่อนใช้ฝีมือที่เหนือชั้นประสบความสำเร็จจนกลายเป็นนักกีฬาดังเอาชนะใจชาวเกาหลีใต้ทั้งประเทศมีสถิติชกมวยสากลอาชีพ ยี่สิบเอ็ด ไฟต์ชนะ ยี่สิบ ชนะน็อก ห้า เสมอ หนึ่ง ไฟต์ยังไม่เคยแพ้ใคร ด้วยเกียรติประวัติด้านกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศทำให้เธอกลายเป็นคนดังได้ออกรายการวาไรตี้ของเกาหลีใต้มากมายประกอบกับรูปร่างหน้าตาที่มีเสน่ห์ยิ่งเสริมให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นจากการถ่ายแบบต่างๆ ซึ่งหากใครอยากติดตามผลงานและภาพสวยๆของกำปั้นหญิงผู้แปรพักตร์คนนี้ก็ตามไป follow ที่ Instagram ไฮเอ็ม ดอท ชอย ดอท เจ็ด กันได้เลยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้